ตัวน huh? ้องเจ้าคนแม่ตวนี้คชี้เจ๋นี่นู้มาต่อขกอตเนี่แลลวตัวตัวชีนัชี้ังใหญ่น่ะเนาะเดี๋ยวยิงปืนนนาตัวเดก็ตนนเอาเอาสาพันก็หนหมดนีเลยอ่ะเอาสาพันกเนหนดเืน่เลยอ่ะเชืพันก็ได้ใบ่เนะชอเนี่ยเมื่อจะเลี้ยงเนาะเนาะตรงเขาผอห <rium> <dấu> à, <laughs> <laughs> những uh, <haba> người khác, những á khác, những người khác, những người khác, nhà người khác, những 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 người khác, tôi chị đuổi đã chịu một ta chỉ rồi ngon cả lùng chọn à. <laughs> cái này chọn trò chọn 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 con ลองบ้งนะขอน่อเดี๋ยยิงนเตือดสาม้ายิงเลยอีออเตอเราดนุ้นจองจางเส้าจนู้นจัจจตจิตน้อจอด้ะู้นน้นจัเอ้ นึงกึ่งเอนึ่งไเอาไปนูนตัวเลือวแต่นะต้วชีนหึ่งตัวู้กูชีไล่แค่หนึ่งกูไล่เอาไปนนอ่า้ระังไที่สองเด้อท่ที่สองเด้อลองบึ้ง เที่ยที่สองลองบ้างได้อันนี้คือเราเล่นแบบชิลๆนะคะคนเม่ก็ไม่เคยลองนะเราก็ไม่เคยลองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีแล้นึองเชียที่สามเพราะว่ามันได้11ได้11ลูกตอนนี้คนแม่ตั้งตั้งใจหลีก คนนี้กำลังตั้งใจมากๆเลยลองดูปึ๊ง <laughs> เล่นเฉยๆคะไม่คือ<ย>เล่นไม่ได้ทำ็ะไรคะก็ะทำให้คนแม่มีความสุขเฉยๆอยู่บ้านแต่ละวันไม่ได้ไปทำอะไรดูสิ

ุณแม่ยิ้มแล้วนะนอนทั้งวันนอนนอนสามสิบวันแนตะ่มาเล่นอะไรเห็นเขาหัวล้อ,อแล้วนะกำลังดูเขากำลังดูเข,าเ,ขาเล่นตัวลูกกอนตัวก,กับตาไปลูกกอนเราลูกกอนสิเดีย๋ยวคุณแม่จะลองอีกที สิบเอ็ดลูกนะเราสองคนไม่โดนเลยสรุปขำๆเอาเพราะไม่เคยลล่นแล้วก็ไลนุงหนาเห็นคนได้ยิ้มก็แคเคยาให้เขาหัวลรอะไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เขาให้เขายิงให้ให้เขายิงใ,ให้เยหมือนลู เราอิ่มให้ลูกหนึ่งเปอรนเพราะว่ามันมี11ลูกพลาดไปหมดเลยยังเหลือแค่2ลูกลองดูนะคะก็ไม่ควายต่อเาช่วยก็เกินแค่ต้องจะยืนบนงเนี่ย เเก่งลยแถมให้นะคะเพราะเราเรายิงไม่โดนขลูกเข้าเลยแถมให้ลูรูหนึ่งนี่รูสุดท้ายคนแม่จะตั้งใจสุดๆลองดูนะคะแค่เค้ายิ้มเราก็ดีใจแล้วค่ะนอนมันสามสี่วันไม่ได้พาไปเล่นเลย เดี๋ยวกไ้มาชิจ้าฮ้เดีวได้จ้ังสุดอไเี่ยเจ้าจ้าเลี้ยไอ้ตัวผอบ่เนี่ยเาเกไ้องจ่อยช่วย่วยอยเขไปอยายยนรอบใจหลายเด้อผู้สาวเขายิงโดนเข้าเอาให้มาซนขอคนเท่ับงไปนไปเนี่ยไปเนาะจี้ไปต